สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมไปซุ่มฝึกวิชาจัดหาทางทำทีมลงดันไอลิชคิงนะครับ Necropolis วันนี้ก็ได้ทีมแล้วครับ ทีม auto ด้วย แต่ว่ายัง auto บี สิบ ไม่ไหวนะครับผมอีกนิดเดียว แต่ว่าทีมนี้สามารถ auto บี เก้า ได้เลยนะครับผม นี่จะว่าจะเรียกว่า auto ก็คงไม่สุดนะครับ เพราะว่าเรียกว่า semi auto แล้วกัน เพราะว่าระหว่างทางเราต้องตีเสาอยู่ แต่ตอนบอสนี่เราสามารถ auto ได้เลย นะครับ นี่ครับทีมที่ใช้ก็จะเป็นก้าวหางไฟนะครับผมยืน lead เลย อันนี้ยังห้าดาวอยู่เลย ข้อดีของมันคือมันมี skill โจมตีหลายฮิตนะครับ ทั้ง skill หนึ่งแล้วก็สาม นะครับ อินุแสงเอามาคอย heal คอยเปิดเกาะนะครับผม แล้วก็อินุไฟตัวแจ้งเกิดเลยตั้งตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นตอนแรกนะครับผม ก็แร่ไฟแล้วก็ฮาปู้ ไฟนะครับฮาปู้ไฟนี่ตัว key เลย skill โจมตีหลายฮิตแล้วก็มี heal มี buff ดาบ เรื่อง rune เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับ อันนี้ลอง auto กันก่อน ที่ต้องบอกว่า semi auto ก็คือเสาของชั้นนี้มันตีแรงมากนะครับผม ผมก็ต้อง กด auto แล้วก็พยายามจิ้มเสาไปก่อน นะครับเดี๋ยวลองดูเสามันถ้ามีโอกาสได้ยิงที โดนไปครึ่งหลอดครับผม เพราะถ้าไม่ได้ตีมันก่อนนี่มีปิวแน่ๆ และที่มันสามารถ auto ชั้นเก้านี้ได้นะครับ ก็เพราะว่า มันเป็นบอสมันเป็นธาตุลม แล้วเราไฟล้วนเลยไฟสี่ตัว อินุไม่ใช่ไฟแต่ก็ถึกอยู่แล้วนะครับ ก็ มีลืมจิ้ม แต่คงไม่ตาย นี่ครับ ก็ ชิวๆครับ ผมลอง test มาประมาณ สี่ห้ารอบแล้ว ยังไม่พลาด ถ้าพลาดก็คือเหม่อนะครับ ไม่ได้ดูแล้วโดนเสายิงตายระหว่างทางไป นะครับ เอาเสาก่อนเร็ว โอ้ยเหม่อเหม่อ ทำยังไงก็ยังหาทางแบบ full auto ไม่ได้นะครับ จะต้องเก็บเลเวลอีกนิด เพราะว่า ฮาปู้กับก้าวหางไฟยังแค่ห้าดาวอยู่เลย ขี้เกียจอะครับ นี่ฮะ ถึงบอสแล้ว นี่ครับ ข้อสำคัญคือเราต้องจัดวาง speed ดีๆนะครับ อย่างผมจัดก็คืออินุอาจจะออกตัวแรกอยู่แล้ว อินุแสงนะครับ แล้วก็ต้องให้ก้าวหางเร็วกว่า ตัวแส้ไฟกับอินุไฟนะครับ ก็คือลำดับ speed ของผมจะเป็นอินุแสง ก้าวหางไฟ ฮาปู้ไฟ แล้วก็ตามด้วยอินุไฟ แส้ไฟจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม นี่แป๊บๆบอสเลือดลดไปหัวภาพแล้วครับ เนื่องจากมันแพ้ธาตุเรา มันก็ตีทีมไฟเราไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว สบายฮะ ทีมนี้ถือว่าหาไม่ยากมากแล้วกันเนาะ มีแค่ ก้าวหางไฟนะครับ ที่เป็นสี่ดาวแล้วก็แส้ไฟ นี่ครับ อ่า แล้วก็ รูน บอกเลยว่าในนี้ใส่ อี เอ็กซ์ ทุกตัวนะครับ อาจจะหายากหน่อย แถม อี เอ็กซ์ และเคาน์เตอร์ด้วยทั้งก้าวหางไฟ อินุไฟ ฮาปู้ไฟ เป็น อี เอ็กซ์ เคาน์เตอร์หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ฮาปู้นี่ตัวทีเด็ดเลยนะครับ มีทั้ง buff ดาบ เอ้ย มีทั้งดาบหักใส่บอส แล้วก็ห้ามฮิวเนี่ยครับ ทำให้เป็นตัว key ที่ช่วยให้เรา auto ได้ชิวๆนะครับ เรียบร้อยครับ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ก็ขึ้นอยู่กับบอทนะครับ ว่ามันฉลาดแค่ไหน โอเคฮะ ก็ออกมาดู rune กันครับผม ก็เริ่มแรก เริ่มที่ตัวก้าวหางไฟนะฮะ อันนี้ผมอย่างที่บอกใส่ อี เอ็กซ์ Counter นะครับ อันนี้ยังบวกเก้าบวกสิบอยู่เลยนะ stat ก็จะได้ประมาณนี้ ผมใส่เป็น speed นะครับ แล้วก็ Attack ช่องหนึ่ง แล้วก็ เอช พี ช่องหนึ่งครับผม จริงๆ ถ้าออฟลองมี Accuracy เยอะๆก็ดีนะครับ skill อันนี้ผมมีเหลืออยู่จากการที่ล่ามาเมื่อบางก่อนนะครับ พอ skill หนึ่งเต็มรู้สึกอุ่นใจครับ มีโอกาสติดพิษด้วยละท่าแรก ต่อมานะครับ หาปู้ไฟ อันนี้ก็หาอัพ skill ง่ายอยู่แล้ว สบายๆ ใส่ อี เอ็กซ์ Counter เหมือนกันครับ อันนี้ผมไม่ค่อยมี rune ก็เลยใส่เป็น ห้า ดาวหมดเลย แต่ใส่เป็น เอช พี นะครับ ทั้ง สาม ช่องเลย ช่องหลัก stat ก็จะได้ประมาณนี้ครับ บวกเลือด บวก speed แล้วก็ อ่ะ อินุแสง อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อี เอ็กซ์ Counter แล้วก็ แส้ไฟนะครับผม นี่แส้ไฟก็ อี เอ็กซ์ อี เอ็น นะครับ speed จะช้าสุดเลย ใส่ speed Attack Attack นะครับ ตัวสุดท้ายครับ อินุไฟ อี เอ็กซ์ Counter เหมือนกัน ก็ใส่ Attack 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 เลย แต่ว่าปรับ speed ให้มันถูกต้องนะครับ ข้อสำคัญที่ไม่ควรพลาดอย่างที่บอกคือเรื่อง speed ครับ ควรจะให้ตัวโจมตีหลายๆฮิตเปิดก่อนนะครับ อย่างผมก็ใช้เก้าหางเปิดนะครับ แล้วก็ฮาปู้ สามสิบหก เนี่ยครับ แล้วก็ต่อมาก็อินุไฟ สามสิบสอง ตามด้วยแส้ไฟนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับผม จริงๆ บี สิบ ก็เกือบ auto ได้แล้วนะฮะ แต่ว่าห้องบอสมันไม่ค่อยชัวร์ เพราะว่ามันออก skill มั่ว แต่ถ้าทีมเนี้ยกดเองก็ผ่านได้ครับ ลองดูก็ได้ครับ อันนี้ระหว่างทาง auto ได้เลย เพราะว่าเสามันตีไม่แรงแต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่จังหวะว่าบอสมันจะดึงตัวอะไรเราไป ลองดูฮะ เคยลองปล่อย auto ก็เคยผ่านนะครับ แต่ว่าประมาณ ห้าสิบห้าสิบ บางทีก็ตายครับ ค่อยๆไปโอเคฮะ ใกล้จะถึงห้องบอสแล้วเราต้องเตรียมกดมือนะฮะนี่ครับ นี่ก็ยิงท่าใหญ่ไปเลย อินุก็มีข้อดีนะครับ skill team up ถ้ามันลากตัวที่ตีหลายๆฮิตของเราไปนี่ก็โชคดีเลย ไว้ล้าง barrier อันนี้ถ้าเก้าหางติดเคาน์เตอร์ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับ สบายเลย นี่เก้าหางเราเฟี้ยวฟ้าวมาก ยิงติดพิษ นี่ครับ อินุแก้บั๊กมาแล้วนะครับ ขวนรัวได้แล้ว ไม่ติด นะ นะ กลับมา นี่ครับ โอ้ติด อี เอ็กซ์ ที ก็สบายเลย ค่อยๆสู้ไปฮะ พยายามอย่ายื้อกับบอสมากนะครับ เพราะว่ายิ่งนานไปมันยิ่งโหด นี่ครับ หักดาบปุ๊บบอสมันก็อาจจะตีเราเบาลง แล้วก็อาจจะรอดตาย เอาแทรกไปอีกแล้วครับ มาก่อนครับ อืมตายไปรอบนึงครับ เนี่ยอินุเคาน์เตอร์ปุ๊บรัวทีเราสบายเลยนะ หักดาบไม่ติด เฮ้ย ลืมฮิวรวยละ โอ้ย เกือบตาย นี่ชนะแล้ว นี่ครับ ถ้ากดมือก็ ลำบากหน่อย แต่ว่าน่าจะชนะได้ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม auto full เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร semi-auto แล้วกันดัน Necropolis นะครับ ทั้ง บี เก้า แล้วก็ บี สิบ นะครับ ก็หาไม่ยากมาก ใครมีก็ลองหาดูนะครับ แต่ว่า rune อาจจะต้องจัดเต็มหน่อย อี เอ็กซ์ Counter ทั้งนั้นเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับ ใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ